ไม่เยอะเจ๊
อืมสวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะ ต้องหันหน้ามาหาตาหน่อยจี เออสวยมากอืม
จ้า
อืม
จ้าจ้ากดไม่เยอะเจ๊
อืม
ไม่มี ตัวตี
น้องโนน้องโนชี้น้องโนชี้ชี้บนเขาดิ
ตาชี้ตาอ่ะ
นู่นน่ะ
ตา ตาตาตอนตายอ่ะ
อืม
จ้า จะรู้ว่า
เอา เอาโอเคหนึ่งสองสามเอา โอเคเอา หนึ่งสองสามเอาเรียบร้อย
อย่าไปไหน เร็วไปไหนไม่รู้ เร็วเร็วแบกอันนี้ไหวไหมลูก ตะกร้ามใหญ่ แบกแม่แม่ใส่ข้างหลัง
ได้แล้วนะ
นี่ ถ่ายตัวเองนะจ้าไม่รู้แนว พี่ฟ้าพี่โน
จะรับประทาน
ก็น้องเอท่านนี้น่ารัก
น่ารักทุกรูปเลยเด็ก
เอาลูกเดี๋ยว เร็วนี่เราไปซื้อชุดเปลี่ยนใหม่ ไปใส่ชุดใหม่ลูก
เร็วเร็ว น้องเร็ว ฟังก่อนลูก อันเนี้ยมันเก่า เดี๋ยวเราไปซื้อใหม่
ไปซื้อเอาข้างหน้า
นี่ น้องเร็วนี่ดูดูนี่เดี๋ยวดูนี่มันจะจิ้มมันจะแทงน้องนี่
ไปซื้อข้างหน้าลูกข้างหน้าเขาไม่ขาย
นี่มันจะแทงน้องนี่
อันนี้ของเก่า
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันแทงพุงน้อง
เดี๋ยวผีมา
นี่
ไปซื้อข้างหน้า
ไปไหมครับลำนี้นั่งอยู่นะครับทั้งคู่
ดู เย้
ถ่ายวิดีโอเลย อยาก อยากอยากได้รูปเดี๋ยวแคปเอา
เร็วอ่ะเร็วอ่ะ
เร็วเร็วทางนี้ป้าทางนี้
อันเดิมมันบังอ่ะ
เออ ซื้อคู่มาสาม
โนกล้องคนเดียว
น้องเพลงมองดูว่ามีกิ้งก่าเปล่าบนต้นไม้กิ้งก่าบินเมื่อกี้ เนี่ยเขาห้ามจับ
นอนนะ
ไหนเส้นอ่ะ
นอนอยู่
เอาละเดี๋ยวเรามาดูการกับฟอร์มูล่าโมนะเดี๋ยวไปรอชมกันเลยนะทุกคน
นักท่องเที่ยวที่สนใจที่อยากจะเล่นฟอร์มูล่าม้งนะครับ
เดินไม่ต้องมีกระจกไม่ต้องมาเข้าใกล้ยืนแค่ตรงนี้
อาโนหันหน้า
ได้อย่าพิงกระจก
ไม่อยากพิงกระจก
แม่ดักนิดนึงนี่
มองมองพี่นกมองพี่นก
ขยับมาขยับ
อ่า
พี่โนกลัวมากพี่โน ไปพี่ก้อง
น้ำลายกระเด็นโควิดหรือเปล่า
น้องมาหาตา
มาแล้วมา มีชื่อไหม
พ่อจะเลี้ยงคอยาวมากแต่